ก็สวัสดีวันอังคารที่ 26 เมษายนนะครับ สำหรับคืนนี้ก็มีฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1คู่นะครับ แมนซิตี้ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ เรอัลมาดริดนะครับเรอัลมาดริด ราคาก็อยู่ที่ แมนซิตี้ต่อ1ลูกอาจจะไหลเป็นลูกควบ ฟันธงว่าแมนซิตี้ต้องชนะแน่นอนนะครับแต่จะชนะขาดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ ใส่แมนซิตี้ไปเลยนะครับวันนี้ ส่วนพรุ่งนี้ครับ ลิเวอร์พูลเจอบียารีล ก็ใส่ลิเวอร์พูลไปเลยครับเข้ารอบแน่นอน คู่ชิงก็จะเป็นแมนซิตี้ กับลิเวอร์พูลนะครับผม ครับผมก็ จบการฟันธงเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย จุ๊บ
ทำไมเด็กหงใจร้ายกับผี จึงได้ย้ำแมนยูด้วยความสะใจ ได้โปรดอย่าล้อเด็กผีได้ไหม มันปวดใจต้องจมใต้ตีนเด็กหง บอกแมนยูให้จำเมื่อโดนลิเวอร์พูลย่ำใหญ่ว่าต่อไปเด็กผีอย่าโมมาก็พอ มันเจ็บตรงที่แมนยูนั้นโดนหงแดงย่ำยี หรือผีนั้นมีกองเชียร์ปากสุนัข ผีแดงนั้นคือขี้แพ้ ที่แพ้หงง่ายได้ หงแดงถล่มผีแทบวอดวายสุดท้ายขี้แพ้ที่แท้คือหมาแดง อันดับแมนยูดู แล้วคืนคม ต่างจากหงที่มีแต่ความสะใจ คงเป็นเพราะผีขี้โม้เกินไป ได้แต่ทำใจ เมื่อโดนเด็กหงจัดหนัก บอกแมนยูให้จำเมื่อโดนลิเวอร์พูลย่ำใหญ่ว่าต่อไปเด็กพี่อย่าโม้มาก็พอ มันเจ็บตรงที่แมนยูนั้น โดนหงแดงย่ำยี หรือพี่นั้นมีกองเชียร์ปากสุนัข พี่แดงนั้นคือขี้แพ้ ที่แพ้หงง่ายได้ หงแดงถล่มที่แทบวอดวายสุดท้ายขี้แพ้ที่แท้คือมาแดง มันเจ็บตรงที่แมนยูนั้นโดนหงแดงย่ำยี หรือพี่นั้นมีกองเชียร์ปากสุนัข พี่แดงนั้นคือขี้แพ้ ที่แพ้หงง่ายได้ หงแดงถล่มที่แทบวอดไว้ มันเจ็บตรงที่แมนยูนั้นโดนหงแดงย่ำยี หรือพี่นั้นมีกองเชียร์ปากสุนัข พี่แดงนั้นคือขี้แพ้ ที่แพ้หงง่ายได้ หงแดงถล่มที่แทบวอดวายสุดท้ายขี้แพ้ที่แท้คือมาแดง